สวัสดีค่ะ ในบทที่ สอง ที่เราจะสอบปลายภาคออนไลน์นะ ก็จะเป็นเรื่องของ Dict และ Tuple นะคะ เรามาดูกันละกันนะคะ Tuple เนี่ยมันเหมือนกับ list เพียงแต่ว่า list ใช้เครื่องหมายอะไรคะ ก้ามปูเปิดปิดนะคะ หรือว่าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง แต่ Tuple เหมือนกับ list เลยนะคะ คือเป็นสมาชิกที่เป็นลำดับก็คือตำแหน่งที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไล่ไปจนกระทั่งถึงความยาวลบหนึ่งหรือ length ลบหนึ่งนะคะ แต่ใช้เครื่องหมายวงเล็บเปิดปิดนะคะ ทีนี้ความต่างของ list กับ tuple เนี่ยนะคะ มันต่างกันยังไง ก็คือว่าเราจะใช้ tuple นะคะ เมื่อข้อมูลของเราเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ อย่างเช่นใน calculus นะคะ เอาไปใช้พูดถึงพิกัดของจุดนะคะ ในปริภูมิสามมิติหรือ three dimensional space นะคะ หรืออาจจะหมายถึงนะคะ จุดใน n มิติก็ได้นะคะ ก็จะมีสมาชิก n ตัวคือตั้งแต่ ศูนย์ ถึง n ลบหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าข้อมูลแบบ list ไม่มีการไปแก้ไขนะ ค่าของสมาชิกให้ทำเป็น tuple นะคะ ส่วน dict นะ dict ก็จะไม่ใช่มี index หรือตำแหน่งที่ ศูนย์ ถึง n ลบหนึ่งละนะ มันก็จะมี index ของมันที่เราเรียกว่า key นะคะ แล้วค่าของมันเรียกว่า values นะคะ โดยสมาชิกที่อยู่ใน dict เนี่ยจะอยู่ในเครื่องหมายปีกกาเปิดปิดนะคะ อ่ะ เราทราบเรื่องของ tuple ไปแล้วนะคะ tuple เนี่ยเราจะไม่แก้ไขสมาชิก เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีคำสั่งตัวดำเนินการที่จะมาแก้ไข tuple ก็มีแค่ว่าสร้าง tuple กำหนดขึ้นมาเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตง่ายๆว่า tuple ใช้วงเล็บเปิดปิด หรืออาจจะไม่มีวงเล็บก็ได้ แต่มีจุลภาคหรือคอมมาคั่นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีตัวเดียวเนี่ย ถ้ามีตัวเดียวเนี่ย แล้วเราไม่ใส่จุลภาค มันจะกลายเป็นตัวแปรใช่ไหมว่าจะเป็น int เป็น float หรือเป็น string เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้เป็น tuple นะคะ และมีตัวหนึ่งต้องมีจุลภาคปิดนะคะ แต่ตัวต่อไปก็ไม่ต้องมี ในทำนองเดียวกันนะ ถ้าข้างในว่างๆนะ เป็นวงเล็บเปิดปิดเนี่ย ก็หมายถึง tuple ว่างนะคะ หรือ empty tuple นะคะ ไม่มีอะไร tuple นะคะนะ index ก็เข้าถึงก็นับเหมือน list ก็คือเท่าไหร่คะ เริ่มต้นตำแหน่งที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ถึง length ลบหนึ่งนะ แล้วก็นับถอยหลังได้เหมือนกันก็คือลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ถึงลบ n นะคะ For in tuple ใช้ได้เหมือนกันนะคะอ่ะนะคะเขามักจะเอา tuple เนี่ยไปใช้ร่วมกับ dict ก็คือว่า dict เนี่ยเวลาสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยนะคะ เราจะเขียนยังไง เดี๋ยวเราดูตัวที่เห็นชัดๆนะคะอ่ะ dict ใช่ไหมอยู่ในเครื่องหมายปีกกาเปิดปิดนะ สมาชิกแต่ละตัวคั่นด้วยคอมมานะคะ แล้วตัวของมันเนี่ยจะเป็น colon คั่นนะคะ หรือว่าจุดๆคั่นระหว่างสมาชิกตัวหน้าคืออะไรคะ คือ key หรือ index ที่เข้าถึงมันนะคะ แล้วก็สมาชิกตัวหลังก็คือ value หรือค่าของมันนะคะเพราะฉะนั้นเราเอา tuple มาใช้ยังไง tuple ก็คือเอามาใช้เป็น key นะคะ เป็นการเข้าถึงนะคะค่าของ dict นั่นเองนะ อย่างเช่นว่า key คือชื่อกับนามสกุลอยู่ใน tuple ใช่ไหมคะ เข้าถึงค่าของมันก็คือเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือตัวอย่างที่สอง รหัสสินค้านะคะ กับเกรดของสินค้าก็อาจจะหมายถึงเกรด A ใช่ไหมหรือเกรด E ก็คืออาจจะมีตำหนินิดหน่อยแล้วแต่แล้วก็ราคานะคะ หรืออาจจะหมายถึงชื่อสินค้าก็ได้แล้วก็อะไรคะไซส์ใช่ไหมถ้าเสื้อก็ S M L อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ราคาเป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็น tuple วงเล็บเปิดปิด ถ้าเป็น dict ปีกกาเปิดปิด เพราะฉะนั้นถ้าปีกกาเปิดปิดว่างก็เป็นไงคะ ก็ dict ว่างหรือ empty dict นะคะ dict ย่อมาจาก dictionary นะคะ เดี๋ยวเราเรียก dict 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 เนี่ยนะถ้าตัวเต็มก็คือ dictionary ถ้าเห็นในข้อสอบ dictionary ก็คือหมายถึง dict นั่นเองนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเวลาภาพนะคะที่เรามองก็คือมีตัวสีม่วงคือตัวข้างหน้าเป็น key ใช่ไหมคะ สีส้มข้างหลังก็คือ value หรือค่าของมันนะคะ ก็คือมี key กับ value ก็คือค่าของมันนะคะ ซึ่งจะเห็นว่า key เป็นข้อมูลชนิดอะไรก็ได้ string ก็ได้ float ก็ได้ int ก็ได้ หรือเป็น tuple ของอะไรก็ว่าไปนะคะ การเข้าถึง dict ใช่ไหมก็เรียกโดยใช้ ชื่อ dict นะคะ แล้วก็ก้ามปูแล้วก็ key ของมันนะคะ นั่นคำสั่ง for key in data นะคำสั่ง for key in data นะคะ key จะ อ่าอย่างนี้กัน for i in dict ใช่ไหม for i in dict i ก็คือ key นะคะนั้นเวลาเราจำไว้เราจำว่า for key in dict นะคะ for key in dict เนี่ยนะคะไอตัวตัวที่มันวนลูปไปก็คือค่า key นะคะ ถ้าจะเอาค่า value มันก็ต้องพิมพ์ว่าชื่อตัวแปร dict ใช่ไหมคะ แล้วก็ภายใต้ก้ามปูก็คือเป็นค่า key นะคะ ต่างกันนะ ถ้า for i in list เป็นอะไรนะ เป็นเป็นค่าสมาชิกเลยนะคะ แต่ถ้า for i in dict i คือค่า key นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียนนะในห้องเรียนแล้ว อันนี้เราถือว่าเป็นการทบทวนก็จะไปอย่างรวดเร็วนะคะ dict เนี่ยไม่ค่อยมีตัว operator หรือตัวดำเนินการเนี่ยมากเท่ากับ list นะ มันมีไม่กี่ตัวเรามาดูกันละกันนะคะอ่ะมีการ assign ค่านะคะ เท่าบอกว่า data แล้วก็เป็นค่า key นะ ค่าค่า key ของมันเนี่ยไม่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 ใช่ index นะคะ ก็คือว่าหมายถึงสมาชิกตัวหน้า colon นั่นเองนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกับว่ากำหนดตัวเพิ่มเข้าไปนะคะ นอกจากนี้แล้วเราส่วนมากเรามักจะใช้ฟังก์ชันอัปเดตนะคะ ในการเพิ่มสมาชิกเข้าไปใน dict หรือในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะสมาชิกของ dict นั่นก็คือว่าเราสร้างนะคะ dict ตัวที่ สอง ขึ้นมาใหม่นะก็บอกว่าเป็นค่าอะไรก็ได้ แล้วใช้คำสั่งก็คือนะคะ dict ตัวเก่า dot ฟังก์ชันอัปเดตแล้วก็ในวงเล็บก็คือ dict ตัวใหม่ที่จะให้เปลี่ยนไปเขียนข้อมูลทับ หรือว่าจะเพิ่มเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอันเดียวในการแก้ไข หรือว่าเพิ่มสมาชิกเข้าไปใน dict ก็คือฟังก์ชันอัปเดตนะคะใช้อัปเดตเพิ่มสมาชิกนะจบละ ถ้าเป็น list มีอะไรอ๋อ append ต่อท้าย insert แทรกใช่ไหมในการเพิ่ม dict ใช้อันเดียวคืออัปเดตนะคะ dict มีลบเหมือนกันก็ delete นะเหมือนกับ list เหมือนกันก็คือ delete นะคะ key ที่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะนะหรือว่า delete ทั้ง dict เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเราสามารถที่จะเรียกดูเฉพาะค่า key ของ dict ก็ได้ เราใช้คำสั่งนี้นะคะ ก็คือ data keys มี s ด้วยนะลูกนะคะ keys เป็นฟังก์ชันก็ต้องตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บเปิดปิดเวลาเราอยากจะทราบก็เป็นคะ print อ่า print data keys วงเล็บเปิดปิดนะคะ มันก็จะพิมพ์ค่า Key ของ dict มีอะไรบ้าง แต่ตอนเดียวกันเราจะดูแต่ค่าของมันก็ data values มี s ด้วยนะ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะคะ จะดูก็เป็นไงคะ print อ่ะทีนี้เวลาเราบอกว่า print data ขึ้นมาเนี่ยนะ ใน dict เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเรียงเหมือนกับ first อ่า first colon สองอะไรอย่างนี้นะ มันมันก็เป็นไงคะ แล้วแล้วแต่แล้วแต่แต่ละเครื่องนะคะ ซึ่งในการเข้าถึงเข้าถึงด้วย key มันอยู่ตำแหน่งตรงไหนใช่ไหมแตกต่างจากถ้า list ต้องเรียงใช่ไหมว่าตำแหน่งที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ไล่ไป แต่ว่า dict เข้าถึงด้วย key key มันอยู่ไหนก็ได้ก็หาไปนะคะเราสามารถนะคะเขียนนะ dict แบบ dict comprehension ได้เหมือนกับ list เหมือนกันนะคะ ก็สร้างอยู่ภายใต้เครื่องหมายปีกกาใช่ไหมเพราะว่า dict นะ dict ก็คือสัญลักษณ์ก็คือสมาชิกอยู่ภายใต้เครื่องหมายปีกกา แต่เวลาเราสร้างไอ้ตรงสมาชิกเนี่ยถ้า list มันตัวหนึ่งนะ อย่าลืม ถ้าเป็น dict ต้องเป็นอะไรคะ มี key นะ แล้วก็ colon แล้วก็ค่า values ของมันนะ แล้วก็ for i in range for i in list ก็ได้ใช่ไหมนะคะ หรือ for i in dict อีกทีหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราลองเป็นไงคะ เอาคำสั่งพวกนี้นะคะ ไปลองรันดูนะ เนี่ยจบละ dict นะคะ อันนี้เราก็ทบทวน แล้วก็ฝึกลองทำแบบฝึกหัดนะคะ อันนี้อาจจะเขียนเยอะหน่อย แต่ถ้าเราทำตัวนี้ได้ก็นะคะ จะทำข้อสอบได้จบละนะคะ เรื่องของ dict แล้วก็ Tuple นะคะ เราสอบทั้งหมดแค่ สอง บทนะ ก็คือบทแรก list กับ string บทที่สอง dict กับ Tuple โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ